แห่ร่วมงานระลึกพระเจ้าตากสิน เซียนหวยลุ้นเลขปลายประทัดเสี่ยงโชค ประชาชนเดินทางร่วมงานระลึกสมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่บ้านโคกกระต่าย จังหวัดราชบุรีขณะที่เซียนหวยลุ้นเลขเด็ดปลายประทัดเสี่ยงโชค งวด สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ที่บริเวณบ้านโคกกระต่าย หมู่สอง ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีการจัดงานระลึกสมเด็จพระเจ้าตากเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งมีประชาชนจากหลายพื้นที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ขณะที่บรรดาเซียนหวยต่างรอเวลาจุดประทัด เพื่อรอลุ้นเลขปลายประทัด เพื่อไปเสี่ยงโชคในงวด สามสิบ ธันวาคมนี้ เนื่องจากเลขปลายประทัดที่บรรดาคอหวยนำไปเสี่ยงโชคมักจะได้โชคทุกปี นายบรรจพัฒน์ ปานเนียม ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ตำบลธรรมเสน เปิดเผยว่างานรำลึกสมเด็จพระเจ้าตากจัดขึ้นจากการร่วมมือระหว่าง อบต.ธรรมเสน และชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่และต่างจังหวัดมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งในพิธีมีตั้งโต๊ะถวายสักการะน้อมระลึกต่อหน้าพระฉายาลักษณ์พระเจ้าตากสินมหาราช และศาลเจ้าพ่อตากสิน พร้อมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เก้ารูป ซึ่งชาวบ้านนำอาหารมาร่วมช่วยกันและไฮไลท์ของงานคือการจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัด ซึ่งชาวบ้านจะรอลุ้นปลายประทัดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค เพราะเชื่อว่าพระเจ้าตากสินให้โชคมาร่วมงานทุกปี ส่วนบรรยากาศหน้าศาลเจ้าพ่อตากสิน มีนักเสี่ยงโชคต่างพากันมากราบไหว้พร้อมนำเลขเด็ดจากปลายประทัดคือเลขเด็ด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดเก้า หนึ่งแปดหก แปดสามห้า และเลข แปดห้าหก ไปเสี่ยงโชคในงวด สามสิบ ธันวาคมนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะ โชคดีมีความสุขมากๆค่ะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์